สวัสดีครับท่านผู้เกียรติครับ วันนี้เรามาอยู่ใน YouTube Channel นะครับ Dr. Love 168 นะครับ ขอความกรุณาช่วย กด Subscribe ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเพราะว่าเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยท่านครับใช้อารมณ์ทุ่มเททั้งบางทีน้ำตาก็ไหลออกมานะครับเพราะฉะนั้นเมตตาผมเถอะครับ แล้วก็ช่วยกดตรงนี้หน่อย เราจะได้รู้สึกว่า ผมจะได้รู้สึกว่าแบบเราเป็น มิตรไมตรีต่อกันนะครับ กลับมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเวลาที่คนก็จะประณามผู้ชายคนหนึ่ง ว่า แบบทิ้งลูกทิ้งเมีย พอได้ดิบได้ดีแล้วทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งพ่อทิ้งแม่อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะด่าเลยเฉินซื่อเหมย เฉินซื่อเหมย แปลว่าชื่อของผู้ชายคนหนึ่ง และเรื่องนี้เกี่ยวกับเปาบุ้นจิ้นด้วย นะครับ เรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ อยู่กับเมียเนี่ย แล้วก็มีลูกสองคน แล้วก็พยายามที่จะสอบเหลือเกิน จนกระทั่ง เงินไม่พอเมียก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทำงานสารพัดทอผ้า อดตาหลับขับตานอน ไหนจะทำกับข้าวเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่เฒ่า ไหนจะทำให้สามี ไหนจะ สามีอารมณ์ไม่ดี ก็ต้องไปปลอบประโลมแบบโอ้ พี่อย่า อารมณ์เสีย เดี๋ยววันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของพี่แหละ แล้วถ้าเผื่อพี่ตั้งใจขนาดนี้ เดี๋ยวพี่เข้าไปสอบในเมืองหลวงนะพี่ก็จะต้องได้ตำแหน่งได้เป็นจองหวน นะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะเป็นหน้าเป็นตานะก็จะเป็นหน้าเป็นตาที่ บ้านนี้มี ลูกชายได้เป็นจองหวน ลูกก็จะภูมิใจพ่อได้เป็นจองหวน นี่ก็จะดีใจเมียมีผัวได้เป็นจองหวน ต่อสู้ค่ะ สู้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  แล้วก็ ตั้งใจ แล้ววันหนึ่งก็ เอาของทุกอย่างเนี่ยไปบ้านเนี่ยที่มีค่าเนี่ยไปขาย เพื่อให้มีเงินในการเป็นค่าเดินทางไปสู่เมืองหลวง ไปสอบเพื่อจะเอาตำแหน่งจองหวน แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนเนี้ยเขาชื่อเฉินซื่อเหมยเป็นคนที่แบบ รูปร่างหน้าตาหล่อเหลาเพลาพริ้ง เป็นที่ต้องตาต้องใจแหละนะครับ ก็ไปสอบ ปรากฏโชคดี สอบได้เป็นจองหวนนั้นพอสอบได้เป็นจองหวนปั๊บนี่มีการก็เหมือนกับใครที่สอบได้เป็นจองหวนสมมติกี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็น ต้องได้เข้าเฝ้าสมมติ3คนก็ต้องได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้ซึ่งอาจจะมีฮองเฮาอาจจะมี ลูกสาวอาจจะมีอะไรต่างๆเนี่ยคือครอบครัวต่างๆเนี่ยก็จะมาให้เข้าเฝ้าเพราะถือว่าเป็นคนเก่งที่สอบมาทั้งประเทศแล้วก็ได้เป็นจองหวน ปรากฏว่า ด้วยความที่เป็นเฉินซื่อเบยด้วยความที่เป็นคนรูปงาม เหินเซียวสา เซียวสาแปลว่าเป็นคนที่ดูหล่อเหลาพริ้งเพลาเซียวสาเซียวสาก็ได้สวยก็ได้ นะครับก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างเซียวสาสวย ปรากฏว่าอีเจียนจงฉิงอีเจียนจงฉิงแปลว่าเห็นปุ๊บ มันเป็นรักที่แบบ อะไรอะอีเจียนจงฉิงพอมองปุ๊บเลยแล้วว่านี่คือความรักที่เกิดขึ้น นะครับไม่ มันรักทันที ก็ปรากฏว่าเจ้าหญิง ก็ ปิ๊งกับคนนี้ เฉินซื่อเหมย เฉินซื่อเหมยเนี่ยพอเงยหน้าก็มองเจ้าหญิงก็โอ้โหนึกถึงเมียตัวเองก็ดู สมบุกสมบันก็หาความงามไม่ได้เลยแต่เขาก็คือเมียนั่นแหละ ก็หันไปมองเจ้าหญิงโอ้โห ปิ๊ง สวยเหลือเกิน สวยเหลือเกินนะครับ ทุกอย่างก็ดำเนินการต่อไป เฉินซื่อเหมยนั้น ได้รับการเรียกเข้ามา กินข้าวเราใช้โบราณเขาใช้คำว่ากินข้าว เสวยพระกยาหารเอ้ยไม่ใช่เสวย ได้ไปเข้าเฝ้า เสวยพระกยาหารร่วมกับเจ้าหญิง แล้วก็คุยกันมาความรักก็เติบโตจนวันละนิดวันละนิดวันละนิด เฉินซื่อเหมยไม่ได้เขียนในประวัติว่าแต่งงานแล้วเฉินซื่อเหมยเขียนว่าโสด ฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นฮ่องเต้ พอรู้ว่า ลูกสาว ชอบกับเฉินซื่อเหมยเฉินซื่อเหมยก็เป็นคนที่ ดูมีสง่าราศี ก็เลยจัดงานแต่งงานให้เป็น เขยหลวง หูหมาเหยก็คือ เขาเรียกอะไรเขยหลวง ส่วนทาง เมียเก่า ก็ไม่ได้ข่าวคราวเลยทำไมหายเงียบไป ทำไมไปสอบที่เมืองหลวงแล้วหายเงียบไป ก็ พอดี พ่อแม่ของเฉินซื่อเหมยก็เจ็บป่วยก็ต้องดูแลจนกระทั่งทั้งสองคนเสียชีวิตพอผ่านงานศพเข้าไปเขาพาลูกสองคนเก็บข้าวเก็บของหอบของเพื่อที่จะไปตามหาพ่อตามหาผัว เฉินซื่อเหมยที่เมืองจีน แล้วระหว่างทางที่เดินทางไปเนี่ยก็เจอบางคนที่เขาเดินทางกลับมาจาก เมืองหลวงเขาก็บอกรู้หรือเปล่า ผัวตัวเองอะนะได้เป็นจองหวน ฮะ是吗是吗อย่างนั้นเหรอ哎呦哎呦我太高兴了我太高兴了ฉันดีใจมากเลยฉันดีใจมากเลย哎呦天哪天哪โอ้แบบพระเจ้าแบบโอ้ทำไมโดนบันดาลให้เขาแบบ เขาสอบได้ แต่คนนั้นก็บังเอิญไม่ได้เล่าต่อไม่ได้พูดต่อว่าเฉินซื่อเหมยตอนนี้เนี่ยกลายเป็น เขยแล้วของ แต่งงานกับองค์หญิงแล้ว ก็ผ่านการพิเศษแล้วอยู่ด้วยกัน ที่พอเข้าไปเมืองหลวงก็ไปสืบเสาะเจาะหาถามโน่นถามนี่ถามนี่ถามโน่นถามโน่นถามนี่ถามนี่ ก็ รู้ว่าตกลงเฉินซื่อเหมย ได้แต่งงานกับเจ้าหญิง น้ำตาพรั่งพรูมาแต่ไม่กล้าเล่าให้ลูกฟัง ก็ร้องไห้แต่ลูกสองคนก็เกาะขาเนี่ย นี่คู่สมา ร้องอะไรร้องทำไมนี่คู่สมาเนี่ย แล้ว เรื่องนี้ได้สร้างเป็นหนัง ขออนุญาตเล่านะครับ ลูกสาวกับลูกชายและลูกชายนั้นคือเฉินหลง เล่นตอนเป็นเด็กเฉินหลงเล่นเป็นตอนเป็นเด็กนะครับ <laughs> ก็เล่นเก่งร้องไห้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ ผู้หญิงคนนี้ ก็หาวิธีการก็มีคนที่สงสาร ก็บอกว่า เฉินซื่อเหมยวันนี้จะต้องเหมือนกับ นั่งเกี้ยวเนี่ยนะเพื่อจะผ่านถนนเส้นนี้ พอเมียได้ยินปุ๊บเนี่ยนะก็พาลูกสองคน ก็ไปยืนรอ พอขบวนรถใกล้มาปุ๊บเนี่ยนะ ก็เฉินซื่อเหมย เฉินซื่อเหมย我来了我带孩子来了เฉินซื่อเหมยฉันมาแล้วฉันพาลูกมาด้วย เฉินซื่อเหมยก็ได้ยินแล้วก็แง้ม หน้าต่างนิดหนึ่งพอเห็นปุ๊บตกใจก็สั่งคนข้างหน้าบอกว่าไม่ให้หยุดเดินไม่ให้หยุด ควบผ่านไปอย่างรวดเร็ว เดินไปอย่างรวดเร็ว ก็ผ่านเข้าไปแล้วก็ให้ทหารเนี่ยกัน เมียและลูกเอาไว้ ก็กลับไปก็ไม่รู้จะทำไง แล้วก็เลย ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูฮ่องเต้ รู้ถึงหูเจ้าหญิง รู้ถึงหูพระราชชนพระพันปีหลวง อะไรจะเกิดขึ้น รู้ถึงฮองเฮาอะไรจะเกิดขึ้น โอ้ เขาต้องตายเขาต้องถูกบั่นคอตายแน่นอนในฐานะที่โกหก ฉะนั้น เราจำเป็น ที่ต้องฆ่า เมียเก่ากับลูกสองคน เพื่อให้พ้นขวากหนาม แม้จะยังมีคุณธรรมในใจอยู่บ้าง ที่ยังคิดถึงลูก หรือฆ่าเฉพาะเมีย แล้วลูกล่ะ ลูกก็ต้องเอาไปเล่าต่อ ทำไงดี ทำยังไงดีจะมาปั้น ทำยังไงดี ก็ วันหนึ่งก็ พอดีอยู่กับ เจ้าหญิงเจ้าหญิงก็บอกเอ๊ะวันนี้เด็ดพี่เป็นอะไรทำไมดู หน้าไม่มีความสุขเลย อ๋อ ไม่เป็นไรพอดีวันนี้งานเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบเครียดอะไรเงี้ย ก็ทำไมไม่ให้คนอื่นทำล่ะตัวเองน่ะหน้าที่อะไรเป็นราชบุตรเขยทำไมต้องไปนั่งทำงานอย่างเยอะเยอะแยะแยะขนาดนั้น ก็อยากจะถวายงานองค์ฮ่องเต้อะ เหรอโอ้เด็ดพี่ก็ดีแล้ว ดีเหลือแสน เนาะ ก็ คิดไปคิดมาอยู่2 วัน ความชั่ว ที่มันมีอยู่ในตัวเฉินซื่อเหมยนั้นมันมีมากกว่าความดีและความกรุณา ก็เลยเรียก ทหารคนหนึ่งมาแล้วก็ ให้ดาบทหารคนนี้ไป บอกว่า แล้วก็ไปสืบปรากฏว่าคนคนนี้เนี่ยอยู่ หมายถึงว่าตัวเมียกับลูกเนี่ย ไปอยู่อาศัยอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง ให้ไปแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเมียเป็นลูกแต่บอกว่าผู้หญิงกับเด็กสองคนเนี้ย เป็นคนที่ตัวรังควานสร้างปัญหา ให้เจ้าไปฆ่ามันเสีย ให้เจ้าไปฆ่ามันเสีย โอ้ฟังแล้ว ดูแบบอำมหิตมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังต่อนะครับว่าตกลง แผนการของเฉินซื่อเหมยนั้น ประสบความสำเร็จหรือไม่ แล้วตอนต่อไปก็จะได้พบกับเปาบุ้นจิ้น นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไม่หมด